สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้ก็เดินทางเหมือนเคยครับ เข้าต่างจังหวัดนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้มาสังคายนากันต่อครับ เพราะว่าจะพูดถึงวอลเปเปอร์ที่กระแนะกระแหนพรรคเพื่อไทย ที่กระแนะกระแหนพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอยู่ตลอดเวลา วอลเปเปอร์ใครครับวอลเปเปอร์อดีตนะ แต่ปัจจุบันนี้ก็น่าจะทักทายกันอยู่แหละนะครับ วอลเปเปอร์ของจตุพรพรหมพันธุ์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะนายพลปฏิวัติเหรอ นายพลปฏิวัตินะครับ นายไทยกรพลสุวรรณนะฮะ ผมได้ดูนายพลปฏิวัติพูดถึงการซื้อสิทธิ์ขายเสียงครับ แต่ไปพูดนู่นนะครับ เขาบอกว่าไม่ให้พันตำรวจโททักษิณกินรวบนะครับ ไปที่นครพนมนะไปที่นครพนมบอกว่าไป เขาพูดง่ายๆก็ไปชี้แจง <coughs> กับพี่น้องชาวนครพนม แต่ปรากฏว่า พื้นเพถิ่นฐานเขาแท้ๆก็อยู่ทางใต้นะครับเขาก็บอกว่าทางใต้ซื้อเสียงนะฮะ ซื้อเสียงแบบว่าอึกทึกคึกโครมนะฮะ แต่ผลสุดท้ายก็ไปลงที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับ บอกว่าไปต่อต้านไม่ให้กินรวบทั้งหมดนะครับ เขาบอกว่าชีวิตเขาเนี่ยทั้งชีวิตเนี่ยนะฮะในชั่วโมงที่ปลายชีวิตเนี่ยเขาก็พยายามที่จะต่อสู้นะผมก็ต้องถามกลับไปละครับว่าการที่ไปบอกว่าทางใต้เนี่ยเขาซื้อเสียงกัน นายกอบจ.นะหรือสมาชิกสภาท้องถิ่นต่างๆครับนะทางใต้ซื้อเสียงครับพรรคเพื่อไทยเองก็ไม่ได้ลงนะพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ลง แต่ผมแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งว่าทำไมไม่ไปรณรงค์ทางใต้ครับ เพราะทางใต้ซื้อเสียงครับต้องรณรงค์ทางใต้ครับ เพราะอะไร เพราะคุณก็เห็นอยู่แล้วครับ เห็นอยู่แล้วว่าทางใต้ซื้อเสียงครับ แต่ไปรณรงค์อยู่โน่นครับ ไปแหกปากพูดอยู่โน่นครับ อยู่ที่นครพนม แต่ปรากฏพี่น้องคนอีสานเขาก็ไม่ฟัง <laughs> คนนครพนมเขาก็ไม่ฟังครับ คนที่ชนะก็คือพรรคเพื่อไทยครับที่นครพนม นะครับ เขาบอกว่าเขามารณรงค์นะครับ มาสร้างความถูกต้องไม่ว่าจะเป็นท่าทรายโน่นท่าทรายนี้ครับมีการร้องเรียนหน้าที่ว่าการจังหวัด นะครับ แต่แปลกเวลาพูดว่าทางใต้ซื้อเสียงครับแต่มารณรงค์ที่ภาคอีสานครับ มันจะหากินง่ายไปหรือเปล่า นะฮะ พูดไปนะ หลายร้อยคำพูดครับสุดท้าย ไงครับ สุดท้ายก็ ขอเงินสมทบทุนครับจะตั้งพรรคปราบโกง นะฮะ คือ ผมพูดตรงๆนะครับ ผมไม่ค่อยสนใจกับพวกพรรคพวกนี้ครับ พรรคที่ช่วยตัวเองไม่ได้ เพราะว่าพี่น้องประชาชนเขาก็ลำบากอยู่แล้วครับต้องบอกลำบากอยู่แล้วครับ อย่างน้อยครับมีทุน มาตั้งพรรคครับ มีทุนที่จะทำงาน ค่าน้ำมันรถไปโน่นไปนี่ครับ แต่ผมก็แปลกใจเหมือนกันว่า มีการเดินทางไปที่นครพนมครับเอาเงินจากไหนครับ ไปรณรงค์ที่จะสร้างพรรค ปราบโกงครับ นะ การเมืองจะได้สะอาดสักที เขาว่าอย่างนั้นครับ แต่ผมนะผมไม่เชื่อหรอกครับว่าการเมืองจะสะอาดยังไง นะครับ เพราะบ้านเมืองของเราเนี่ยครับเรายังไม่รู้เลย นะครับ ว่าคนที่มาตั้งพรรคการเมืองเนี่ยครับ มันจะสามารถทำความสะอาดให้กับบ้านเมืองได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย คุณยังช่วยตัวเองไม่ได้เลยครับ เพราะทุกวันนี้ครับ การใช้สื่อสารไม่ว่าการจะเดินทางไปมาครับมันต้องใช้เงินเททองทั้งนั้นนะครับ ถ้าคุณใช้ เงินตัวเองยังไม่มีนะครับ เงินที่จะตั้งพรรคไม่มีนะผมไม่เชื่อ ว่าคุณจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ครับ ก็สุดท้ายครับ คุณก็ได้มาหนึ่งเสียงสองเสียงครับ คนที่สบายคือใครครับไม่ใช่พี่น้องประชาชน นะครับ ถึงเวลาได้เป็นสสแล้วครับ กสันที่อยากเป็นรัฐบาลไปร่วมกับเขาครับไม่ลืมหูลืมตา ตรงนั้นต่างหากนะครับ มึงก็ได้ประโยชน์ พี่น้องประชาชนก็ไม่ได้ประโยชน์หรอก แต่แหกปากบอกว่าแหมเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติครับเพื่อมาปราบโกงครับกูไม่เห็นใครที่มันเป็นนะทำแล้วเห็นภาพเลยครับ กลับไปกลับมาครับพรรคก็ล้าง นะฮะทำอะไรไม่ได้ สุดท้ายก็มาสู่ฮกสู่พรรคใหญ่อยู่ดีครับ ก็คิดว่าตัวเองได้มาส่วนหนึ่งครับได้สักเสียงหนึ่งครับ แล้วเอาไปต่อรองตัวเองจะได้มีตำแหน่งหน้าที่เป็นรัฐมนตรีกับเขาด้วยนะครับ หรือนะครับ หลายพรรคครับ ออกมานี่โอ้ยวาดลวดลายหมดครับ ไปบุกด่านมั่งอะนะไปทำเพื่อประชาชนมั่งครับไปทำภาพสร้างภาพนะครับ ว่าพรรคตัวเองเนี่ยครับกลับมาเนี่ยเรื่องคอร์รัปชันต่างๆไม่มีแล้วครับ แต่ดูความในแล้วครับ ที่แฉกันอยู่ทุกวันนี้ครับ ไม่ว่าจะ ไปปราบกินเทาไม่ว่าจะไปปราบ นะสีเทาต่างๆครับ ตอนนี้ออกมายกมือไหว้เขาครับ ไหว้สื่ออาวุโสครับ ที่เขากระแนะกระแหนออกมาครับที่เขาแย้มออกมาบอกว่ามีการไปตีกินครับ ไปหาเงิน นะ บอกว่าขอโทษ นะครับ ก็คิดว่าตัวเองเนี่ยมีอำนาจตัวเองเนี่ยพูดได้ครับ แต่พอเขาเปิดมาจริงๆครับกับหงอครับ นะ กับหงอครับ เหมือนหมาโดนค้อนไม่กล้าอะไรเลยครับ พี่น้องจะได้เห็นว่าเอ๊ะทำไมครับอยู่ดีๆครับ แหมปากดีเหลือเกินครับอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ จะเข็นจะฆ่าจะต่อยคนนั้นคนนี้นะครับ แต่มาถึงเวลานี้ครับพอเขาเปิดมาหน่อยว่าไอ้เงินล้านกว่าบาท2 ล้านกว่าบาทนี่ครับนะไปตีกินอะไรไว้นะครับ สุดท้ายครับ ไปยกมือไหว้ขอโทษเขาอยู่ปลกปลกหมายความว่าไงครับ เรื่องที่เขาว่าเนี่ยมันจริงเหรอ เรื่องที่เขาพูดขึ้นมาเนี่ยครับ มันมีนัยยะอะไรหรือเปล่าครับมึงถึงได้กลัวขนาดนั้นครับ เนี่ย มันเป็นแบบนี้ครับ หันไปดูนะ นายไทยกรพลสุวรรณเองเนี่ย บอกว่า มีนะครับเจ้าพ่อพนัน4 คนนะไปพบใครก็ไม่รู้นะครับไม่กล้าเปิดเผยนะครับพูดเป็นในๆครับ พูดง่ายๆก็ใส่ร้ายรัฐบาลนั่นแหละใส่ร้ายเขาจะทำโครงการ Entertainment Complex นั่นแหละ นะฮะ ก็พูดแบบนี้ครับ พูดนึกมโนไปเองว่าคนนั้นจะไปพบคนนั้นคนนี้จะไปพบคนนั้น นะ แต่ปรากฏไม่กล้าเปิดเผยครับ เพราะอะไรนะครับเพราะว่าข้อมูลนี่เป็นมโนไงครับ ชวนเชื่อ นะครับ แหกหูแหกตาพี่น้องประชาชนครับ คิดว่าตัวเองพูดแล้วครับ อย่างน้อยก็ต้องมีคนเชื่อ อย่างน้อยก็ FC ที่มีอยู่ครับ พลอยฟ้าพลอยฝนไปด้วยครับ เห็นดีเห็นงามไปด้วย แต่ที่จริงแล้วครับมันไม่ใช่ครับ การพูดอย่างนี้ครับ มันทำให้คนที่เขาบริหารน่ะมันเสียหายครับ ทั้งที่ตัวเองนี่ครับ ดำด้วยซ้ำไปครับไม่ใช่คุณด้วย ดำ ต้องบอกดำครับ นะมีความคิดแตกต่างกับรัฐบาล หวังว่าการออกมาต่อสู้ การออกมาแอบเขาเรียกว่าอีแอบ อยู่ข้างๆเขาแต่ก่อนนี่ครับ กะว่าเขามีอำนาจแล้วนะเขาจะให้ส่วนบุญบ้างครับแต่ปรากฏว่าเขาไม่ให้ค่า เขาไม่ให้คุณค่าเลยครับ เขามองว่า ไอ้คนคนนี้ครับ มันมาจากไหนไม่รู้ครับ ไม่เคยต่อสู้นะครับ มาตีกินอย่างเดียวนะครับ เห็นไหม อยู่ไม่ได้ก็ไปนั่ง อยู่กับกลุ่มหลอมรวม สุดท้ายครับ กลุ่มหลอมรวมเองครับ ก็ไปไหนไม่ได้ครับ ก็ออกมานะฮะ ก็อย่างพี่น้องเห็นครับ ออกข่าวมานะฮะ มันเป็นสิ่งที่ว่าพี่น้องประชาชนก็เห็นอยู่แล้วว่า เนื้อในของคุณเองเนี่ยครับ เนื้อในของมึงเองเนี่ยครับ มันไม่ได้สะอาดเลยครับ มันไม่ได้เป็นอย่างที่คำพูดสวยหรูแบบที่ออกมาพูด บนเวทีนะครับ มานั่งพูดต่อหน้าสื่อครับ พูดง่ายๆชี้หน้าคนอื่น บอกคนนั้นเลวคนนี้เลวครับ แต่ตัวเองนะครับ หลังเวอะ เบื้องหลังนี่ครับ พี่น้องก็เห็น ทุกคนก็เห็นว่า สื่อออกมาเนี่ยครับ เพิ่งซาไปไม่กี่วันเนี่ยครับ กลับมาชี้หน้าคนอื่นว่านโยบายต่างๆ ที่รัฐบาลทำเนี่ยครับ มันชั่วมันเลวนะครับ และตัวเองนะครับ มันยิ่งกว่าเลวอีก นะครับ ถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่า มึงน่ะยิ่งบัดซบต้องบอกเลยครับ มึงน่ะยิ่งบัดซบครับ ดูแนวทางในการทำงานแล้วครับ ดูวิธีการทำมาหากินแล้วครับ มึงน่ะบัดซบ นะ ไอ้นี่ไม่รู้เป็นใครนะครับ ที่ผมเอ่ยถึงเนี่ย ไม่รู้เป็นใครครับ ฉะนั้นแล้วครับ นโยบายต่างๆที่รัฐบาลเขาทำเนี่ยครับ เขามองดูแล้วอ่ะ เขาจะเอาเงินจากไหนครับ มาเจือจุนพี่น้องประชาชนนะครับ เอาพูดถึงบอกว่าโอ้ยนะ การพูด ไม่ว่าจะเป็นนายพลปฏิวัติครับ ผมฟังแล้วผมก็นั่งขำครับ มึงคิดได้ยังไงมึงจะไปยึดหวยมา มึงจะไปยึดพลังงานมาครับ เคยทำธุรกิจไหม การเป็นมหาชน นะครับ ว่ารัฐบาลนี้ครับ มีกังขินที่ไปครอบครองนะไปคุม กองสลากอยู่ครับ แล้วนโยบายที่พันตำรวจโททักษิณนะครับ1 อำเภอ1 ตำบล1 ทุนการศึกษาเนี่ยครับเอาออกมาจากการเนี่ยออกจากลอตเตอรี่เนี่ยครับ เงินงบประมาณเนี่ย เงินได้จากกำไรจากลอตเตอรี่เนี่ยเขาทำมาก่อนครับ แล้วมึงไปขุดรูอยู่ตรงไหนล่ะครับ มึงอยู่ถ้ำไหนครับ มึงออกมาพูดเนี่ย ไปทำให้ภาคใต้มันดีก่อนครับ ไปทำบ้านมึงให้มันดีก่อนครับ ไม่ให้มีการซื้อเสียง นะครับ ไม่ให้มีอิทธิพล นะครับ อย่ามาตีกินครับ ไปนั่งอยู่บนภู และมาว่า นะครับ ไปหากินอยู่บ้านอื่นนะครับ ทั้งที่บ้านตัวเองนี่ยังสกปรกอยู่เลย พี่น้องประชาชนคนอีสานเขาไม่เอาหรอก นะครับ เห็นหน้าตาเขาก็ไม่เอาแล้วครับ นะ ไม่รู้ว่าคนดีหรือโจรครับเฉพาะหน้าตานะ ฮะ แต่ก็คิดว่า นะตัวเองไปทำไปสร้างภาพแล้วครับคนจะเชื่อถือครับ มันหากินง่ายเลยคนอีสานครับ ไม่เคยเลยครับ ไม่รู้ว่าธาตุแท้คนอีสานเป็นยังไงครับพื้นเพคนอีสานเป็นยังไงครับ คิดว่าคนอีสานยังไงก็ได้ คนอีสานหลอกง่ายอย่างนั้นแหละครับ ก็ไม่เป็นไรครับแต่คิดว่าตัวเองเก่งคิดว่าตัวเองดีไปครับอีสานนะครับ และจะได้รู้ว่าคนอีสานเป็นยังไงครับผมก็คนอีสานครับผมเห็นแล้วนะครับทั้งที่มึงรู้ว่า ทางภาคใต้เองนี่ครับ มีการซื้อเสียงทำไมไม่ไปรณรงค์นะครับทำไมเขาไปต่อต้านล่ะครับ นะ จะโยนไปรัฐบาลมันก็ไม่ใช่ครับ จะโยนไปพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ส่ง ก็มีพวกมึงครับ ล่อกันเองเนี่ยอย่าเอาคำพูดสวยหรูบอกว่าแหมเป็นพรรค ปราบโกงครับ นี่เป็นแค่วาทกรรมครับ ไปหลอกเด็กครับเด็กยังไม่เชื่อเลย นะครับ จะหาทุนตั้งพรรคครับแม่ ผลสุดท้ายครับ มึงก็ใฝ่ฝันมึงก็จะแสวงหาอำนาจ แสวงหาตำแหน่งเหมือนกันครับและบอกว่าตัวเองเป็นคนดีบอกว่าตัวเองเป็นคนเนี่ยนะจะมาปราบโกงครับดูน้ำหน้าก่อนต้องบอกว่าดูหน้าก่อนนะครับว่าพี่น้องประชาชนเชื่อหรือเปล่า พี่น้องประชาชนจะเอาด้วยหรือเปล่าครับ ไปรณรงค์ภาคใต้ครับอย่ามารณรงค์ภาคอีสานนะครับเพราะว่าภาคใต้เองนะครับ กระแสการซื้อเสียงเยอะมากครับ ไปทำความสะอาดในบ้านตัวเองก่อนครับก่อนที่จะมาหากินอยู่บ้านคนอื่นครับเอาฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ